ก็บอกแล้วไงครับว่าหมูกระทะไม่ได้มีร้านเดียวที่อร่อย แนวทางการเลี้ยงกบก็เหมือนกัน จะมีวิธีเดียวเสมอไหร่ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จได้ ไปดูแนวทางการเพาะกบของโค้ชกนกฟาร์มกบกรุงเทพ นี่คือพ่อแม่พันธุ์ที่เตรียมจะลงบ่อเพาะ
แม่พันธุ์สองพันยี่สิบห้าเป็นอย่างนี้นะครับ อืมตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่นะครับฟาร์มกบกรุงเทพก็ยังไม่ทำการผสมพันธุ์นะครับผมให้ความรู้คุณฟรีๆเลยครับนี่นะครับเนี่ยผมทำอะไรยังไงอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่คือแม่พันธุ์นะครับ
และนี่คือลูกออสหลังจากผสมพันธุ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หลังจาก จับพ่อแม่พันธุ์ออกแล้วนะครับ เราก็เอาไข่มาหว่านอีกบ่อนึงครับที่เป็นน้ำประปานะครับ
และแล้วเราก็เห็นออสอายุ สี่ วัน
เช้ามาผมก็ จัดอาหารให้กินครับก็มีให้เกียรตินะครับแช่น้ำยูพาร์ท แล้วก็บวก น้ำย่อยถั่วหมักนะครับบวกวิตามินซีไปนะครับ
ไปชมกันต่อกลายเป็นลูกฮวกอายุ สิบหก วัน
ไข่วันที่สิบเก้านะครับเป็นอย่างนี้นะครับดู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 เต็มไปหมดเลยไปตรงท่อระบายน้ำแล้วเห็นไหมฮะ ถ่ายน้ำให้เขาครับผมกลับมาจากทำงานตอนเย็นครับ
และแน่นอนครับ เราเห็นลูกกบน้อยอายุ หนึ่ง เดือนหรือ สามสิบ วันเต็ม
อ่าอันนี้เป็นชุดแรกนะครับที่เกิดสิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันยี่สิบห้านะครับอ่าฮะนั่นนะครับตอนนี้ก็เขาครบอายุสามสิบวันวันนี้นะครับเริ่มนั่งกันหมดแล้วครับมารับแดดกันนะครับบ่อนี้ก็หมายว่าสาม สามจุดห้าคูณสี่นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับดูใกล้ๆกันเลยนั่งแพ้อย่างนี้นะครับ
ต่อกันให้ดูชมนะครับ ที่อายุ หกสิบ วันของลูกกบ
ห้าสิบเก้าวันวันนี้นะครับ นั่นนะครับใครติดตามผมแล้วจะรู้นะครับ ดูการ เติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับดูนี่นะดูตัวกันแล้วกันครับผมจับแล้วคุณจะตกใจดูตัวนี้แล้วกันนั่นแหละครับไอ้ตัวนั้นนะสองหัวที่โป้โป้เท้าคุณนี่ครับไอ้ตัวนั้นนะมีใหญ่กว่านี้นะครับผมหาดูก่อน
ปิดท้ายท้ายสุดเข้าเป้าที่อายุ เก้าสิบ วัน กี่ตัวโลไปสุ่มดูกันครับ
ประมาณเก้าสิบวันจะจะชั่งกิโลให้ดูดูกันเลยครับอันนี้ตัวผู้หกตัวครับดูนะครับนี่ตัวผู้เหลืองหมดเลยนะครับอายุได้แปดสิบเก้าวันวันนี้นะครับเขาเกิดวันที่สิบเก้ากุมภานะครับสองพันยี่สิบห้านี่นะครับน่าเห็นไหมหนึ่งโลพอดีนะครับอ่าเห็นไหมฮะ ห้าตัวนี่คือตัวเมียนะครับ ได้โลกว่านะครับตัวเมียห้าตัวได้โลประมาณหนึ่งขีดนะครับอืมเห็นไหมนะดูตัวเมียนั่นนะดูกันเต็มเต็มตาเลยนะครับนะ
และถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ย ใช้อาหารอย่างไรผสมอะไรบ้าง ไปฟังโค้ชกนกชี้แจงครับ
นี่นะครับที่ฟาร์มกบเทพใช้ครับนั่นนั่นก็คือยูพาร์ทครับ นั่นแบ็กซินป้องกันโรคนะครับ อันนี้น้ำย่อยโทมักครับนั่นยาถ่ายพยาธิครับเห็นไหมฮะอันนั้นวิตามินซีนะครับ
และนี่คือ วิธีการ เพาะพันธุ์กบเลี้ยงลูกกบจนครบ เก้าสิบ วันตามกำหนด เราจะเลี้ยงแค่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันเท่านั้นนะครับ